สวัสดีค่ะ ฉันชื่อว่าชมพู่ ตอนนี้ฉันน่ะกำลังแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่ ชื่อว่าคอปเปอร์ อยู่ชมรมกีฬาฉันน่ะแอบชอบคอปเปอร์มานานแล้ว แต่ฉันไม่กล้าบอกหรอกค่ะ ก็ได้แค่แอบมองอยู่อย่างนี้นั่นแหละ ที่ฉันชอบคอปเปอร์ก็เพราะว่า โอ้ย ฉันน่ะไม่รู้เลยอะว่าห้องมสองทับหนึ่งอยู่ไหนกันเนี่ย เดินวนจนเวียนหัวตาลายไปหมดแล้ว
ให้ผมช่วยพาไปไหมครับ
อุ๊ย หล่อจังเลยอะ หล่อไม่พอ แถมยังนิสัยดีด้วยอะ
ถึงแล้วนะครับ ห้องสองทับหนึ่ง
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฉันน่ะก็เลยชอบคอปเปอร์มาโดยตลอด ชอบถึงขนาดที่ว่าฉันน่ะแปะรูปไว้เต็มห้องเลยแหละ แต่จู่ๆคอปเปอร์ก็เปิดตัวแฟนสาว ชื่อว่าแก้มบุ๋ม อ๋อ นี่คือแฟนของคอปเปอร์สินะ อ๋อ อีนี่สินะ ฉันแค้น แค้นมาก ฉันชอบของฉันมาตั้งนาน
เตงมานั่งกินข้าวตรงนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
แหม จู่จีกันจังเลยนะ โอ้โห ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ
วันนี้ลองจัดล็อกเกอร์ดูสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะ มีคนเขียนจดหมายหาฉันด้วยเหรอเนี่ย
นี่ เธอน่ะเป็นแฟนของคอปเปอร์ใช่ปะ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันน่ะแอบชอบคอปเปอร์มานานแล้ว ดังนั้นอย่ามาแย่งจากฉันได้ปะ
เอิ่ม ขอโทษนะ ต่อให้เธอจะชอบมานานแค่ไหนอะ แล้วเธอก็ไม่คิดที่จะบอกเขาไปตรงๆ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ดังนั้นฉันก็ไม่ผิดอะไรนะคะ
ฮึ ทำเป็นปากดีนักนะ ยังไงฉันก็จะแย่งคอปเปอร์มาให้ได้ คอปเปอร์ ฉันชอบเธอนะ เรามาเป็นแฟนกันปะ
ไม่ครับ ผมอะรักแฟนผมคนเดียว
สงสัยฉันน่ะต้องพยายามมากกว่านี้แล้วล่ะ คอปเปอร์ ดูสิ วันนี้ฉันน่ะสวยมากๆเลยนะ
เฮ้ย แฟนเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ปะ ให้เกียรติแฟนเขาด้วยเนาะ อย่าคันมากนะคะ เป็นห่วง
เฮ้ย แรงไปหน่อยปะเนี่ย ด้วยความที่คอปเปอร์อยู่ชุมนุมกีฬา จึงต้องวิ่งตั้งแต่ห้าโมงจนถึงหกโมงเย็น
เฮ้ย หิวน้ำจังเลย
นี่ ฉันน่ะซื้อชาเขียวมาให้
เหนื่อยไม่ใช่หรอ ฉันน่ะอุตส่าห์วิ่งไปซื้อน้ำมาให้เลยนะ
ยังไงผมก็รักแค่ของแฟนเท่านั้นนะครับ
โอเค ฉันน่ะคงแพ้จริงๆแล้วล่ะ ยังไงคอปเปอร์ก็คงรักแต่แก้มบุ๋มสินะ
ในเมื่อแกก็รู้ตัวแล้วอ่ะ ก็ถอยไปดิ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ฉันน่ะเกลียดแกที่สุดเลย
ได้ ฉันน่ะถอยให้แน่นอน แต่ขอบอกไว้ก่อนเลย ฉันน่ะก็เกลียดแกเหมือนกัน จริงๆ ทั้งคู่ก็ยังไม่ชอบขี้หน้ากันอยู่นั่นแหละ แต่ชมพู่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเกี่ยวกับคอปเปอร์อีก ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องฉันเกลียดเพื่อน ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ได้มีคนนี้ขอมาค่ะ ต้องขอโทษนะคะที่ชื่อตัวละครไม่ตรงกับที่ขอเอาไว้ เพราะว่าทำคลิปเยอะจนมึนไปหมดแล้วฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย